สวัสดีค่ะ เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ อืม วันนี้ก็คือ มาเยี่ยมเยือนบ้านแม่แบมนะคะตำส้มตำกินกันค่ะ ไปหาลำมัน แล้วพี่สหกรณ์ก็มาหา เออ ก็เลยเข้ามาหาพี่สหกรณ์ก็เลยแวะมาเล่นกับเขาแม่แบมไม่ได้ออกมาจนโอ้ยมาก็ไม่เคยเจอเขาอะค่ะ ก็เลยแบบว่า ไม่ได้เห็นไม่ได้เล่นกับพวกเขาตั้งแต่งานไอ้บุ๊กอืม ก็เลยแวะมาเยี่ยมเยือน แล้วอีกคนหนึ่งคือ มนุษย์ป้า <laughs> ไปหาส้มที่บ้าน เออ ไปก็เจอแฟนส้มดีนะเขาคุยกันรู้เรื่อง
โยคนบ้าคนบ้าเจอกัน
<laughs> ก็เลยตำส้มตำกินกันค่ะ อืม มารอดูฝีมือ ยายถอนกับแม่แบม
เนี่ยเอามาสนีนี่ ไม่เดี๋ยวละลายอันนี้
แตกแล้ว
เออมันแตกนั่นน่ะ
ก่อน
อีแม่
ไม่เป็นไรระวังเฉยๆอันนี้เข้าตู้เย็นเลยเนาะ
เออเอามา
เราว่ามาหุ่งเลย
โอ้ยอร่อย
อีอันอีอันนั้นอียุ้ยมันมันมันนั้นจักไว้ เอ้ยบุญมาเอามาแบ่งเคิงเอาอยู่พี่ เอาแล้วฮะอันค่อยละขึ้นว่าเออมันหลายคนกินแล้วเฮ้ยอีวี่เสและเอาตัวนี้มาหาเส้นเส้นคักอยู่ได้อันนั้นกะแล้วไม่แล้วก็หยุดแล้วล่ะค่อยไม่ไปหาแล้วค่อยโมย
ได้พอแล้ว
ถามว่าพ่อพ่อน่ะค่อยก็ไม่รู้จักแต่
ไปหาที่ไหนอีกละมัน
ไหอีเต้า
มันให้ไหม
ถามว่าเฮอกะคือในฐานะค่อยเป็นญาติเนาะ
เออ
และอันนี้แหละค่อยเหลืออยู่ประมาณประมาณสามล็อกไอ้สองล็อกไอ้สามแถว
อืม
สามแถวให้มันเป็นแถวยาว
เออเออ
อันล็อกปามหนึ่งแล้วมันแล้วอันเธอไปเอาเสสักสองกระสอบค่อยละได้กระสอบเคิงค่อยเอาไว้ให้มันเส
เออเออ
ห้องให้ได้แบบน่ะไปตัดเอาน่ะ
มันน่าแบบที่แล้วก็ไปที่จะหน้าของไอ้บุ๊ก
ชิโล
หาอันนั้นเพื่อวันที่ตาอันปูอันนั้นงามน้อยได้แบบเขาไรได้แบบน่ะเอ็ดสุนมันเอ๊ะเห็นเขาบอกบุกสปีนาฉันไม่ได้ไปรับจ้างแล้ว
มองประมาณกัน
หวยเห็นนางอยู่นี่สเต่งพังละมาหวย
ไปล้างข้างล่างแล้วล้างจาน
บอก
มันร้อนข้างในเนี่ยเดี๋ยวเราก็ไปกินกันข้างล่างมันจะมีพัดลม
เอออันนี้คือมะอึก
กินแก้ไอได้เด้อนี่
มีหวย
ได้ แล้วแต่คนจะถูกไง ใครกินถูกก็หายไอเออ
เหรอ
กินวันละเม็ดสองเม็ด
อันอันมะอึก
มะเขือกินยาแก้ไอ ขายเป็นถ้วยนี่แหละ
ซื้อไอซื้อข้าวเหนียวไอสองกระสอบ
กี่บาท
กระสอบละไอสองร้อยยี่สิบ
บอก
อืม
ห้ากิโลนะ
เป็น เป็นข้าวไหม้ได้
อ๋อสิบห้ากิโลนะบอก
จักเป็นกระสอบหนึ่งอ่ะ
ใครขายให้
เขาไอ้หน้า
เออ
ข้าวเหนียวพัดไม่ค่อยกินเผือกกระดอได้ซุ่มค่อยน่ะขึ้นซื้อข้าวเจ้า โอ้ยมาคิดมันก็ยังยึดเกิดเธอเถอะเนาะ
เลขปลายป่าถ้วยนะเอาถ้วยใหญ่กว่านั้นเลย
ไม่เป็นไรนี่
ช้อนส้อม
อ๋อเรามาหุงหลืม
มือก็อร่อย
อันเสียดายต้นมะละมุดสุมเจ้าเด้เนาะ
มันจ่ายได้
นั่นละมาแรกๆแหละห้องเจ้าเป็นมะละมุดอันนั้น
ไม่ไม่ละมุดนะมันอายุสั้นของเจ้าตายหรือยัง
เนี่ย <laughs> อีได้แบบนี้แล้วก็ข้อไม่เห็นของสุมเจ้าแล้วข้อเลยไปหาละมุดพันนั้นนี้ละได้พันนั้น พันมีแสบมา อู้แต่ก่อนดกเนาะโอ้ยเอ้ยเอ้ยอันเอ้ยคอยและสุมเจ้ามีกลิ่นนะนะอันต้นมะฮุงก็ยังยืนยงคงกระพันเธอสุมเจ้าอยู่เนาะ
ได้แล้ว
พอแบบไปส่งอันปุ่นอยู่แต่อันของเขาเยเวิร์นบ่
อืมเขาส่งเสาแล้ว หมดงานแล้วหมดเงินแล้วแบบนี้
เป็นตาเป็นตาไม่ตกอยู่ฝนนะ
มันจะทิ้งช่วง
ฮะทิ้ง
กำลังก็มาอเมริกเยอะอยู่
ทิ้งสวงก็ใครอยู่พอดีได้อันปุมัน อืมหูหลึงต่ำซื้อข้าวปุ้นนะเนาะ
ถ้ามันสดน่ะถ้ามันสดน่ะ
ถ้าปลูกแบบอย่างนี้น่ะโอเคเนาะ
อืมดีอืมถ้ามันเหี่ยวน่ะปลูกใส่ฝน
ค่อยนะลำมันเท่านิ้วก้อยค่อยก็เอาได้ยายแบมเนาะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรมันสด
เพราะว่ามันเราก็หา
มันสดน่ะดินเย็นแล้วฝนตกบ่อยนี่มันจะสวย
อันนี้นะขมิ้นเจ้าเหรอ
อืม
ค่อยขอเลยสิ
เอาสิ
ค่อยอยากทาหน้าไหม
มันนกขมิ้นหรือว่านไผ่
ฮะ
ขมิ้นบอก
ไม่ได้เป็นผีปอบได้ เนี่ยแหละค่ะส้มจะเป็นคนที่ชอบแบบว่าเออให้ผู้ใหญ่เขาทำให้กินเพราะเราฝีมือไม่ค่อยโอเคเนาะ แต่ว่าใช้เราไปเอานู่นเอานี่นะไปแต่ให้เราทำนะไม่ค่ะ เขาแม่แบมกับไอ้ยายถอนก็ชอบไอ้แกงส้มทั้งๆที่เราเป็นคนขยันนะคะ ผู้ใหญ่ต้องทำให้เด็กกิน เด็กไม่สู่สมควรทำให้ผู้ใหญ่กินเพราะว่าเราฝีมือไม่ไม่ขั้นเทพเหมือนเขา อันนี้คือมามาพลวะมาเอิก อืม ทีแรกว่าจะตำขนมจีนเพราะว่ายายถอนเขาซื้อขนมจีนมาหนึ่งโลพ่อแบมบอกตำส้มตำดีกว่าอืมแต่พ่อแบมเขาไปส่งส่งส่งเสา ก็นี่ค่ะนานๆจะได้ออกมาเออ คนอื่นเขาเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะปลูกมงปลูกมันอีนี่ยังไม่เสร็จยังไปไม่ถึงไหนจะเดือนนึงแล้วค่ะคือเราแบบไปหาละมันทุกวันน่ะ สั่งซื้อเขาก็ไม่เอามาสั่งซื้อก็คือได้
เราซื้อหมดเงินเท่าไหร่
ยี่สิบลำไอ้ยี่สิบลำเป็นเงิน ลำน้อยๆน่ะค่อยค่อยไม่ได้ซื้อค่อยค่อยคือมันไม่มีของค่อยแล้วเพราะมันลำเล็กค่อยไปเอาของอีเต่าดีกว่า
อิ่มไหมน่ะ
ฮะ
โอ๊ย หัวเจ้าอีกไหน
อะไรนะ
กินนี้จะบอกให้ตามน่ะ
เดี๋ยวจะมาเอาขมิ้นไอ้แม่แบมค่ะ วันนี้ฝีมือ พวกคนแก่
น้ำแรง พักเอาเลยเดี๋ยวส้มตำคิดก่อน
ขมิ้นชัวร์ไหมแม่แบม
เหลืองไหมล่ะแกะดูหัวมันดิ
เดี๋ยวก่อน
โอ้โห มีดเขาคมดีนะโอ
เออเออขมินอยู่ โอ้ยมีดคอยเซออัน โอ้จะเมื่อเลยเห็นอีตาวีแล้วมัน
ใครมัน
เห็นเธอมันไปเอ็ดคุยตู้นมันมีเอ็ดไอ้ถอนคอละโมก็เจ็บปวดน้ำมันแต่ละมือนะฮะ
เขาไม่เคยเป็นบ้านนอกไงโอ
มีแหมนตั้งแต่มันมีสบายอะนะและคอยละเว้าว่าเอามันไปนำเพราะว่ามามามืดเนาะ
มันเหนื่อย
ค่อยมาก็สิบแปดสิบแปดนาฬิกาเพราะว่าค่อยจะไปประมาณสี่โมงห้าโมงแล้วค่อยเอ็ดงานได้น่ะประมาณชั่วโมงกว่าแล้วก็ไปสลูดเสาสลูดแรงค่อยสู้แดดไม่ได้
เหมือนกันนั่นแหละ
มันก็ไปนอนอยู่เปเลยกินยาแล้วก็คือนอนพักผ่อนแล้วก็
ก็มันอยากไปอยู่เป็นเพื่อนไง
เดี๋ยวนี้นะเถียงก็ใครอยู่ได้มันไปเป็นหมู่
เออ
เถียงเฮานะชัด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 เถียงนะเถียงคำไม่ตกฟาก
ปากมันไวเนาะ
อืม
ก็ดีกว่าไม่มีเพื่อน
โอ้ยเดี๋ยวนี้สยานมันเด้อ
มันฟื้นใหม่ละ
<laughs> เดี๋ยวนี้มีคอยกาเถียงเออ คอยละเหรอคอยโทรไปหาเจ้าเจ้าอยู่หนวีวีคอยนึกว่าอยู่วีโหยโหด คอยละเออคุยเดี๋ยวรู้เรื่องอยู่นะซะ
มาของแผงเห่าเนี่ยป้าท้อนบอกมาอืม มาจากโรงพยาบาล
มาลินจีกา แมงอันเต่าทองเจาะ เฮ้ยออมสินมันไปหาเพ้อเฮ้ย
มันอยู่บ้านนั่นแหละ
ออมสิน
สายเขาเนาะ
ดีนะมันจะเหลืองอันเหลือลูกเดียวลูกสุดท้ายนั่นละ
ค่ะเนี่ยอยู่หน้าบ้านยายหมดแล้วเหรอ
ไม่ใช่อยู่หลังบ้าน
อยู่ข้างนู้นน่ะ
ไม่ไม่ค่อยไม่ได้ไปเอา
ข้างแท่งน้ำอ่ะ อยู่ทางนู้นมันจะลูกเล็ก
เออเพราะว่า เออค่อยเอาไอ้มันเหลืออยู่ลูกนึงแล้วทีนี้เอาเอาตรงนี้ดีกว่า โอเคค่ะคลิปนี้ไว้เพียงแค่นี้นะคะ
มากินส้มตำนำกันเด้อ
บ๊ายบาย อืมยายถอนบอกว่ามากินส้มตำฝีมือแม่แบมหรือยายถอนผสมกันไม่รู้ว่าอร่อยไม่อร่อย
มาแบมได้ ที่มือแซ่บอยู่แล้วล่ะ
แต่ โอเคค่ะบ๊ายบายค่ะ
อย่าลืมรูดนิ้วด้วยสบู่